สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนนะคะในช่องสวนอุ่นดินค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นตัว Pink Lady ค่ะ ซึ่งเป็นไม้นะคะที่ ฝนสั่งมาจากเกาหลีเนาะ นี่นะคะก็เมื่อต้นไม้มาถึงนะคะ เราก็จะเอาออกมาจาก กล่องแบบนี้ นี่นะคะ เรามาดูกันว่าสภาพต้นไม้เป็นอย่างไรบ้าง นี้ก็ จะประมาณนี้นะคะ โอเค ต้นนี้นะคะก็จะเป็น Peperomia นะคะ ตัวใหม่เลย นะคะ เขาก็จะห่อด้วย sphagnum moss มาแบบนี้นะคะ ห่อ sphagnum moss มา หลังจากเนี้ยพอเราได้ต้นไม้แบบนี้นะคะ เป็นพวกไม้ที่นำเข้ามานะ เขาจะต้องเอาออกจากกระถางนะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถส่งแบบมีทั้งวัสดุปลูกมาได้ พอเราได้ไม้ตัวนี้มา เราก็ทำการแกะเลยค่ะ แกะเอา sphagnum moss ออกนะคะ แต่เราต้องค่อยๆแกะนะ อย่าให้เขากระทบกระเทือนมากนะคะ อันเนี้ยถือว่าสภาพเขาได้มานะคะ ก็คือสภาพส่งมาถึงเนี่ยดีมากๆเลย ใช้เวลานะคะก็ประมาณ 3 วัน 3-4 วันนะคะ ถึงเราแล้ว ส่งมาทางเครื่องบินเนาะ มันก็จะแบบเร็วหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ พอได้มาแล้วเนี่ย เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะหุ้มมาด้วย หุ้มตุ้ม มันเรียกหุ้มตุ้มนะ หุ้มมาด้วย sphagnum moss นะคะ แบบนี้ เรานะคะ ก็ค่อยๆเอา sphagnum moss ออก เพราะว่าเราจะปลูกลงไปทั้ง sphagnum moss แบบเนี้ยไม่ได้ มันจะทำให้อุ้มน้ำมากเกินไป แล้วจะทำให้รากเขาเน่าได้นะคะ หลังจากที่ได้มาแบบนี้แล้ว เห็นไหม นี่ ลำต้นเขานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ค่ะ ทีนี้นะคะ หลังจากที่เราแกะออกมาแล้วแบบนี้ เราก็นี่ค่ะ ใส่น้ำยา เร่งรากนะคะ ลงไปในน้ำ เราจะฟื้นฟูให้เขาแบบ ต้นเขาฟื้นตัวก่อนนะคะ สักวันหนึ่ง แล้ววันพรุ่งนี้นะคะ เราก็ค่อยมานำเขาลงกระถางปลูกค่ะ นี่นะคะ ฝนก็จะใช้เป็นน้ำยาเร่งรากนะคะ ของ Garden V ของดีใช้ปังมากตัวนี้ วิธีการใช้ก็โดยปกติจะเป็น1ฝาต่อน้ำ1ลิตร แต่ถ้าลักษณะนี้นะคะ เราใส่ลงไปเงี้ย ก็ใส่สักแบบ 2-3 หยดนะคะ ก็พอ นี่นะคะ 2-3 หยดก็พอ ไม่ต้องใช้เยอะ รากเขาจะได้แบบฟื้นฟูตัวได้เร็วนะคะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ ใส่ลงไป หลังจากนี้นะคะ ก็จะ นำต้น ลงไปแช่เลยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ ให้น้ำแค่แบบว่า พอท่วมๆช่วงโคนต้นก็พอ ลักษณะประมาณนี้ นี่นะคะ ลักษณะประมาณนี้ แค่นี้นะคะ ไม่ต้องเอาไปลงไปลึกเนอะให้อยู่แค่ช่วงแบบให้รากเขาแค่พอลงไปนะคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้ฝนก็หล่อน้ำนะคะ แช่น้ำเอาไว้แล้วประมาณ1คืนนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาปลูกกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วัสดุปลูกที่ฝนจะนำมาใช้ก็จะเป็นวัสดุปลูกที่ต้องมีความร่วนนะคะ โป่งร่วนเลย วัสดุปลูกในวันนี้ที่ฝนใช้ก็จะมีเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟ นะคะ แล้วก็มูลไส้เดือน มะพร้าวสับ หรือว่าใครนะคะ ถ้าไม่มีถ้าใครมี peat moss ก็สามารถใช้ peat moss นะคะ ผสมเข้าไปด้วยก็ได้นะคะในอัตราส่วน1:1:1 ค่ะ เพื่อให้วัสดุปลูกของเขานะคะ ร่วนระบายน้ำได้ดีทีนี้นะคะ หลังจากที่เราได้วัสดุปลูกมาแบบนี้แล้ว เรานะคะก็จะมาเริ่มทำการปลูกกันเลยค่ะ ฝนนะคะก็จะใช้ขนาดกระถางนะคะ ขนาด4 นิ้วนะคะ ใส่เข้าไปเลย อย่างนี้นะคะ ใส่ไปรองก้นกระถางสักหน่อยนึงก่อนนะคะ แล้วเราก็นี่ค่ะ นะคะ แล้วเราก็จะนำ ต้นของเขาใส่ลงไปในวัสดุปลูกนะคะ แบบนี้ เอาไว้ตรงกลางๆนิดนึงเขาจะได้แบบว่าเกิดความสมดุลนะคะ แล้วก็ใช้วัสดุปลูกถมทับตรงช่วงโคนต้นไปเลยค่ะ นี่นะคะเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองนะคะ การปลูกต้นไม้เป็นอะไรที่ง่ายมากๆ นี่ค่ะเรียบร้อย แต่วิธีการดูแลนะคะ ยากกว่าการปลูกเนี่ยคือเอาดินใส่เฉยๆอย่างเงี้ยแหละ มันก็ง่ายเนาะ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้เขาโตต่อได้โดยที่เขาไม่ตายไม่เสียหายนะคะ อันเนี้ยเราจะต้องอาศัยความใส่ใจ เดี๋ยวเราจะมาดูถึงวิธีการดูแลเขานะคะ ได้แล้ว1ต้นนะคะ1กระถาง อย่างอันเนี้ยเพื่อนๆ อย่างอันนี้นะคะ เห็นไหมว่าเขาจะมี2กอแบบเนี้ย เราสามารถแยกได้นะ เราสามารถแยกได้นะคะ อย่างนี้ แยกเลยก็ดีนะ แยกเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะแบบ มีแง่งแบบนี้นะคะ เราสามารถแยกได้นะ เพราะว่าตระกูลนี้นะคะ เขาเป็นเปปเปอร์โรเมียเนาะ เขาก็จะสามารถขยายพันธุ์ได้หลายแบบเลย เดี๋ยวฝนจะมาบอกถึงวิธีการขยายพันธุ์ด้วยนะคะ อย่างเงี้ยเราสามารถแยกได้ เราก็ตัดแยกเลยค่ะ ตัดแยกอย่างนี้เลยก็ได้ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว อย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะใช้ ตัวนี้นะคะ เป็นครีมสมานแผลพืช ทาที่แผลเลย ครีมสมานแผลพืชก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เราก็ได้มาอย่างนี้ค่ะ เราก็ป้ายลงไปเลยนะ เพื่อให้แผลของเขานะคะ แห้งแล้วก็ ไม่ติดเชื้อ เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เราก็จะพักไว้ก่อน แล้วเราก็ค่อยนำลงปลูกนะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็มีชิ้นแตกมาอีก อย่างตรงจุดนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีต้นแตกออกมาจากตรงนี้อีกได้ด้วยนะ แล้วพวกนี้นะคะ ทั้งหมดเลย ตรงนี้ก็ใช่นะคะ เดี๋ยวเขาจะมีต้นแตกออกมาอีกนี่ด้วย อันนี้เราจะวางไว้ก่อน ทีนี้กลับมาดูที่อันนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนะ ก็จะสามารถแยกได้อีกนะ ถ้าจะแยกนะ ก็คือตัดตรงช่วงนี้นะคะ ก็ได้อีกหนึ่งช่อ แล้วก็ตัดตรงช่วงนี้นะคะ ก็จะยกยอดได้อีกหนึ่งช่อ เห็นไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวอันเนี้ยฝนจะเอาไว้แบบนี้ก่อนนะคะ อยากให้เขาเป็นพุ่มสวยๆใหญ่ๆนะ เราก็ป้ายเลยค่ะ ป้ายครีม สมานแผลพืช แล้วก็ทิ้งไว้ก่อน ทีนี้เรามาดูต้นต่อไป นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าเวลารากเขานะคะ ที่เวลานำเข้ามาเนี่ยเขาจะล้างออกหมดเลย แต่เนี่ยเท่าที่ดูนะคะ รากยังโอเคอยู่เห็นไหม เรานะคะก็ อันนี้ถ้าจะตัดแยกก็ได้นะ ได้อีกเหมือนกัน แต่ว่าเรายังไม่แยกดีกว่านะคะ อันนี้เพราะว่าเขาอยู่ใน ลักษณะต้นที่แบบมันชิดกันมากๆเลยนะคะ กอของเขาเนี่ย นี่นะคะ อันนี้ยังไม่แยกเนาะ อันนี้ก็ให้อยู่แบบนี้ไปก่อน นี่นะคะ สวยมาก เรามาดูอันต่อไป อันไหนแยกได้เราก็แยกนะคะ อันไหนยังแยกไม่ได้เราก็ยังไม่อยากแยกเนาะ เดี๋ยวมันจะแบบ เสียของเปล่าๆนะคะ อย่างอันนี้นะคะ ข้อก็ชิดกันมากเลย เรารออีกสักระยะหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวเขาจะห่างออกไปอีกนะคะ เราก็ค่อยตัดแยก ประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวฝนนะคะ จะ มาปลูกกันต่อเลยนะ นี่นะคะ ฝนก็จะใช้เป็นกระถางนะคะ ขนาด4นิ้ว โอ้โอ กระถางขนาด4นิ้วนะคะ แล้วก็เอาวัสดุปลูกใส่ลงไป ประมาณนี้นะคะ ครึ่งกระถาง หลังจากนั้นก็จะนำ ต้นของเขานะคะ วางลงไปในวัสดุปลูกเลยค่ะ แล้วก็กลบฝังดินลงไปเลยนะคะ ประมาณนี้ พยายามให้เขานะคะ อยู่ใน ช่วงของให้วัสดุปลูกอะค่ะ อยู่ในช่วงของคอต้นก็พอนะคะ อย่าไปถมลึกมากนะ เดี๋ยวมันจะ เน่านะคะ เขาจะต้นช้ำแล้วก็เน่าได้ ส่วนรากนะคะ รากเนี่ย ใครอยากจะแบบตัดให้เขาออกรากใหม่ก็ได้นะเดี๋ยวฝน อันนี้ฝนจะตัดนะ ก็ตัดรากออกแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องอะไรมาก นะคะ แล้วก็เอาใส่ลงไปเลย การตัดรากออกก็ดีนะคะ เพราะว่าก็จะทำให้เขาเนี่ยกระตุ้นการออกรากใหม่ แล้วก็บางทีเนี่ยรากในส่วนที่มันเสียไปแล้วนะคะ ก็จะได้ไม่เน่าแล้วก็ช้ำอยู่ในกระถางเนาะ เขาก็จะออกรากใหม่เลย อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะดีกว่าเหมือนกัน อย่างเงี้ยเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ วัสดุปลูก ลายด่างสวยมากนะคะ เป็นสายพันธุ์ใหม่นะคะ Pink Lady Peperomia Pink Lady นะคะ ตัวนี้สั่งนำเข้ามาจากเกาหลีใต้นะ จะเอามาตั้งแม่ไว้ที่สวนนะคะ สวยมากๆเลย ได้อีกแล้วอีกหนึ่ง หลังจากที่เราปลูกเขาเสร็จแล้วนะคะไอ้เรื่องปลูกเนี่ยง่ายมาก แต่เรื่องการดูแลแล้วก็ ทำนุบำรุงไม่ใช่สิ ก็คือในเรื่องของการดูแลแล้วก็เลี้ยงดูเขานะคะ ให้เขาเจริญเติบโตงอกงามโดยที่เขาไม่ตายนะคะ หนีกลับดาวไปก่อนเนี่ย เรานะคะจะต้องใช้อะไรบ้าง หลังจากที่ปลูกไม้ที่เราสั่งนำเข้ามาหรือว่าไม้ที่เขามีอาการน็อกนะคะ ระหว่างการเดินทางนะก็ใช้ตัวนี้อันนี้นะคะจะเป็นน้ำสะอาดนะคะ ขนาด1ลิตร แล้วก็นี่ค่ะ ตัวนี้คือ อะไรนะ น้ำยาเร่งรากนะคะของ Garden V นะคะ ประทับใจใช้ดีบอกต่อนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นไฟซาน20 เป็นน้ำยากันราค่ะ และตัวนี้นะคะก็คือ HB 101 นะคะ เป็นคล้ายๆเป็นวิตามินบำรุงต้นไม้ด้วย แล้วก็ช่วยให้เขานะคะ ดูดซับดูดซึมสารอาหารนะคะ ได้ดีขึ้น เดี๋ยวเรามาใส่กันเลย ฝนนะคะก็จะใส่น้ำยา เร่งรากนะคะ ตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็มีตัวกันราผสมอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็ใช้มัน ทุกอย่างเลย นี่อันนี้นะคะเป็นน้ำยาเร่งรากซึ่งมีส่วนผสมของยากันราด้วย แล้วเราก็ใส่ยากันรานะคะ โดยตรงลงไปด้วยอีก อันนี้นะคะใส่10หยด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ HB 101 นะคะ เป็นตัวที่เป็นของญี่ปุ่นนะ อันนี้เราก็ใช้ใส่ลงไปด้วย อีก 1 2 3 4 5ผมใส่แค่5นะคะ แล้วเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่แบบเฮ้ยไม่มีตามเนี่ย จะเอาอะไรยังไงได้บ้างนะคะ ก็สามารถถ้าเป็น HB 101 อันนี้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็น M100 อะไรพวกเนี้ย พวกเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ใส่เข้าไปได้เลย ใช้สักประมาณ1ฝาต่อน้ำ1ลิตรก็ได้ ส่วนยากันรานะคะ อันเนี้ยจำเป็น ถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวนี้นะคะ แล้วแบบว่าอยากใช้เป็นอินทรีย์นะ ก็สามารถใช้เป็นไตโคเดอร์มาได้นะคะ ส่วนน้ำยาเร่งรากนะคะ ก็ จริงๆควรมี ถ้าไม่มีก็ถ้าแบบจะใช้สูตรแบบว่า กะปิผสมนู่นนี่นั่นอะไรเหมือนแบบเป็นฮอร์โมนอะไรพวกเนี้ยตามแบบว่าเป็นสูตรอินทรีย์ตามที่เรามีก็ได้ แต่ถ้าไม่มีนะคะ ก็ซื้อเป็นน้ำยาเร่งรากแบบนี้เลยก็ดีนะ เพราะว่าเขาจะมีสารที่แบบว่าช่วยในเรื่องของการกระตุ้นให้เกิดรากนะคะ ได้เร็วแล้วก็ดีมากๆเลย อ่ะทีนี้พอเราใช้เสร็จแล้วใส่ผสมเรียบร้อยแล้ว เราก็มานี่เลย รดลงไปเลยค่ะ ทำไมเราต้องใส่ยากันราลงไปอีก ทั้งๆที่เราก็แช่ยากันราไปแล้ว ก็เนื่องจากว่าเราไม่รู้นะคะว่าในวัสดุปลูกเนี่ย มันอาจจะมีเชื้อรา หรือว่าเชื้อโรคนะคะ ที่ติดตามมะพร้าวสับ หรือว่า หินภูเขาไฟหรือว่าดินที่เรานำมาใช้ในการเพาะปลูกอะค่ะ ในการเพาะหรือว่าในการปลูกเขาเนี่ยมีเชื้อราหรือว่ามีเชื้อโรคอะไรติดมาด้วยหรือเปล่า ฉะนั้นเราก็ต้องใช้พวกนี้นะคะ ช่วย เพื่อป้องกันนั่นเอง เดี๋ยวจึ๊ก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  นะคะ เรียบร้อย แล้วก็ลดลงไปเลย ลดให้โดนใบไปเลยนะคะ ลดให้โดนใบเลย เพราะว่าHB101 อะค่ะ เขาก็จะได้ไปจับที่ใบนะคะ เป็นอาหารสูตรเร่งด่วนให้กับพืชได้เลยนะ นี่ค่ะ อุ้ยกลิ่นหอมด้วยนะ HB101 อ่ะ ส่วนอันนี้ก็เช่นเดียวกัน แล้วก็ลดนะคะ ทั้งการกำจัดเชื้อราที่อาจจะติดมากับต้นแล้วก็ใบ นะ แล้วก็ในนี้ด้วย ส่วนอันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนี้นะคะ ฝนก็จะนำเขานะคะ ไปไว้ในพื้นที่ร่ม ยังไม่ให้ได้รับแสงแดดนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Peperomia นะคะ เขาเป็นพืชที่ชอบแสงแดดประมาณ 50% แต่ว่าตอนช่วงนี้เราเพิ่งปลูกเขาใหม่นะคะ ฉะนั้นฝนจะยังไม่ให้เขาโดนแดดนะคะ จะไว้ในพื้นที่ร่มเนี่ยประมาณตรงเนี้ย อากาศถ่ายเทได้สะดวก แล้วก็เป็นพื้นที่ร่มนะคะ ให้เขาฟื้นตัวดีๆก่อน แตกรากแตกหน่ออะไรดีๆนะคะ เราก็จะย้ายเขาไปสู่โรงเรือนที่ กลางสแลน 50% นะคะ เพื่อให้เขาเนี่ย โตได้ดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงเร็วขึ้นด้วยค่ะ อันนี้ยังโอนๆเอ็นๆอยู่ แล้วก็ใส่ดินเพิ่ม นี่นะคะ เอามาสั่งมาขยายพันธุ์ไว้ในไทยเราเลย นี่จะได้ มีแบบนี้นะคะ สวยๆ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับต้น Peperomia นะคะ pink lady เป็นตัวสายพันธุ์ใหม่ค่ะ รดน้ำนะคะ เราจะรดน้ำเมื่อ เราสังเกตดูว่าวัสดุปลูกของเขานะคะ หน้าดินเนี่ยแห้งแล้วนะคะ หรือว่าแบบว่าความชื้นในกระถางน้อยลงแล้วนะคะ เราก็ค่อย ที่จะ รดน้ำ นี่เรียบร้อยนะคะ การครับ รบกวนหยิบกระถางตรงแบบเนี้ย ตรงเนี้ยให้มีหน่อยอีก2กระถางครับลูก
ฝั่งนี้หรือฝั่ง
ฝั่งนี้ไง กระถางลักษณะเนี้ย
สองกระถาง
ครับผม
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
เป็นคลิปช็อตที่ดี
ที่ดีมากเลย นี่นะคะ นี่แม้เราตัดแยกมาแล้วก็จะได้อีกหลายต้นเลยนะ ขยายพันธุ์ง่ายด้วยนะคะ นอกจากเราจะแยกกอแบบนี้นะคะ เราก็ยังสามารถใช้วิธีการชำใบ เพื่อขยายพันธุ์ได้ด้วยค่ะ เหมือนกับไม้ตระกูลเปปเปอร์ตัวอื่นเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับวันนี้ฝนจะมาแนะนำถึงวิธีการแยกกอของเขาก่อน แล้วเดี๋ยวนะคะ หลังจากที่เขา แตกเป็นพุ่มดีๆแล้วนะคะ เดี๋ยวฝนก็ค่อยมาแนะนำวิธีการขยายพันธุ์ด้วยวิธีการชำใบอีกทีนึงนะคะ เรียบร้อยแล้ว เนี่ยนะคะ เราก็เลี้ยงไปอย่างเงี้ยประมาณแค่เดือนถึง2ประมาณ2เดือนนะคะ เขาก็จะเริ่มเป็นฟอร์มพุ่มที่สวยงามขึ้นนะคะ ตามนี้เลย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการขยายพันธุ์นะคะ ด้วยการแยกกอนะคะของ Peperomia Pink Lady นะคะ ซึ่งเป็นไม้ตัวใหม่เนาะที่เพิ่งมีนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วเดี๋ยว หลังจากนี้นะคะ ฝนก็จะนำต้นไม้ทั้งหมดเนี้ยไปวางนะคะ ในพื้นที่ร่มรำไรก่อน เพื่อให้เขานะคะ ปรับสภาพแล้วก็ให้รากของเขานะคะ เจริญเติบโตโอเคก่อน หลังจากนั้นนะคะ ฝนก็จะเมื่อเขาโอเคแล้วใบเขาตั้งตรงได้ดีแล้ว สักประมาณสัปดาห์หนึ่งนะคะ ฝนก็จะย้ายเขาขึ้นมาไว้ในพื้นที่ที่มีแสงแดดรำไรนะคะ หรือว่าพื้นที่ที่กางสแลนประมาณ 50% ค่ะ แล้วเรานะคะก็สามารถรดน้ำเขานะคะ วันเว้นวัน หรือว่าถ้าในช่วงที่เป็นอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ เราก็สามารถรดน้ำเขาทุกวันได้ค่ะ และเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่เห็นว่าคลิปของฝนนะคะ มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องสวนอุ่นดินไว้ด้วยนะคะ มองลงไปตรงปุ่มติดตามข้างล่างเลยค่ะ ถ้ายังเป็นสีแดงอยู่นะคะ ให้กดลงไปเลย ให้เป็นสีเทานะคะ แล้วเรานะคะจะได้พบกันตลอดทุกคลิปที่ฝนอัปเดตเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ